มาดูกันดีกว่า สิบ สิ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงดราก้อนบอลไปตลอดกาลเลยจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายเลยสำหรับการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนั้นนะครับมันมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเรื่องในหลาย ๆ เหตุการณ์เลย และในหลายเหตุการณ์นั้นก็เปลี่ยนแปลงนะครับการ์ตูนดราก้อนบอลไปตลอดกาลวันนี้ก็เลยเอา สิบ เหตุการณ์และการที่เปลี่ยนแปลงดราก้อนบอลไปตลอดกาลที่หลายคนนั้นไม่อาจลืมเลือนได้เลยนะครับจะมีเหตุการณ์ไหนกันบ้างจะมีเหตุการณ์ที่คุณชื่นชอบหรือไม่ไปรับชมกันเลยเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe แล้วและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่อันดับที่ สิบสำหรับเบจิต้าร่างอัลต้าอีโก้หรือนะครับถ้าเรียกแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือเบจิต้าร่างเทพทำลายล้าง อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงดราก้อนบอลไปค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเพราะเดิมทีแล้วเบจิต้านั้นจะเป็นตัวที่ค่อนข้างรองจากโกคูเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยใช่ไหมซึ่งโกคูนั้นก็ออกไปแนวสายเทพเทวดาไปแล้ว ส่วนเบจิต้านั้นนะครับที่มาสายเทพทำลายล้างนะครับก็เป็นอะไรที่มันเหมาะสมเขามากๆ ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับของดราก้อนบอลเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสมมตินะถ้าจะแปลงร่างแต่ละร่างกันเนี่ยมันจะเป็น step นะครับที่ไปตามกันนะครับอย่างเช่นโกคูเป็น God แดงก็เป็น God แดงกันไปตามเลย God Blue ก็ Blue ไปตาม แต่อันนี้นะครับเป็นครั้งแรก ๆเลยนะครับที่เป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจน ว่าแต่ละคนนั้นนะครับต้องมีแนวทางของตนเองโกคูนะครับไปสาย Ultra Instinct หัวเงินเบจิต้านะครับมาสาย Ultra Ego นะครับก็คือพลังของเทพทำลายล้างในสายนะครับหัวม่วงก็เลยทำให้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของดราก้อนบอลเลยเพราะต่อจากนี้นะครับพวกเราก็คาดเดายากแล้วล่ะว่าร่างต่อไปของแต่ละตัวละครนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มาตาม step นะครับเหมือนที่ก่อนหน้านี้เคยทำหัวเหลืองก็เหลืองกันมาหัว blue ก็ blue กันมาประมาณนี้ มาต่อที่อันดับที่ เก้า การปรากฏตัวขึ้นของโบรลี่แน่นอนนะครับหากใครที่เป็นแฟนคลับดราก้อนบอลก็จะทราบดีแหละครับว่า movie ดราก้อนบอลที่เคยมีมาในอดีตนั้นนะครับล้วนแล้วแต่นะครับไม่ได้ถูกนับเข้าสู่จักรวาลหลักดราก้อนบอลถ้านับตามเชิงจริง ๆ แล้วเนี่ยโบรลี่นะครับก็คือไม่ได้เป็นตัวละครนะครับในจักรวาลหลักดราก้อนบอลเลย แต่ปรากฏว่านะครับ movie นะครับดราก้อนบอล super โบรลี่เนี่ยก็มีการปรากฏตัวขึ้นของโบรลี่ครั้งแรกในจักรวาลหลัก และมาในร่างนะครับ Legendary Super Saiyan ด้วยหรือ super ไซย่าหัวเขียว ซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงดราก้อนบอลไปเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้มันจะมีตำนาน super ไซย่าหัวเหลืองใช่ไหมพอมีหัวเขียวปั๊บอันนี้มันโคตรตำนานกว่าอีกนะครับและการปรากฏตัวขึ้นของโบรลี่สามารถเล่นเรื่องราวต่อไปได้อีกในอนาคตแน่นอนนะครับอย่าง movie จะเกิดล่าสุดนี้ก็มีแพร่มๆออกมาหน่อยแล้วแหละครับว่าโบรลี่จะปรากฏตัวขึ้นนะครับมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงดราก้อนบอลไปเลย จากตัวละครนะครับที่โด่งดังสุดๆใน movie นะครับเข้าสู่จักรวาลหลักดราก้อนบอลนะครับอย่างโบรลี่มาต่อที่อันดับที่ แปด การปรากฏตัวขึ้นของ super ไซย่าขั้นที่ สาม เชื่อว่าถ้าใครนะครับที่ดูดราก้อนบอลแรกๆเลยนะครับและเห็นการปรากฏตัวขึ้นของ super ไซย่าขั้นที่ สาม ในเรื่องดราก้อนบอลนั้น คงเป็นอะไรนะครับที่แบบโคตรจะว้าวเลยนะครับเพราะเพียงแค่โกคูนั้นนะครับชาร์จพลังเบ่งพลังหนึ่งที ทำเอานะครับโลกนั้นสั่นสะเทือนสุดๆเลยนะครับเป็นพลังที่สุดแสนเกินจินตนาการมากๆสำหรับเด็กในยุคสมัยนั้นและเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับรูปร่างของ super ไซย่าไปนะครับอย่างสิ้นเชิงเลยจากก่อนหน้านี้หัวตั้งๆเฟี้ยวๆใช่ไหมกลายเป็นแบบว่าผมยาวนะครับเฟี้ยวแล้วก็ไม่มีคิ้วนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และเป็นหนึ่งร่างนะครับที่แฟน dragonball หลายคนโหวตว่าเป็นร่างที่มันสวยมากๆสำหรับ dragonball แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่ทำให้เบจิต้านั้นยอมรับในตัวของโกคูนะครับว่าโกคูนั้นเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับที่เหนือไปกว่าตัวเขามาต่อที่อันดับที่เจ็ดสำหรับการกลับมาของ dragonball super นะครับสำหรับการกลับมาแบบงงๆของ dragonball super นั้นเกิดจากการที่เขานั้นนะครับก็คือสร้าง movie dragonball มานะครับก็หากใครจำกันได้เนาะโดยจะเป็น movie Battle of God นะครับโดยเดิมทีแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มี plan เลยนะครับที่จะสร้าง dragonball ภาค super มานะครับแต่ด้วยการจับพลัดจับผลูแล้วกันนะครับเมื่อ movie Battle of God นั้นสร้างรายได้ดีมากๆและกระแสดีมากๆนะครับจึงทำให้หลังจากนั้นนะครับก็ก่อกำเนิดนะครับเป็นอนิเมะ dragonball super มาและสามารถอยู่ให้พวกเราได้รับชมอย่างยาวนานเลยนะครับซึ่งถือว่าแปลกด้วยนะในยุคสมัยนั้นนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีมังงะมาก่อนแล้วก็อนิเมะมาแต่อันนี้ด้นสดไปเลยนะครับเอาอนิเมะมาก่อนโดยมีโครงเรื่องคร่าวๆนะครับมาจากอาจารย์โทริยาม่านะครับแต่ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับการกลับมาในรอบ ยี่สิบ ปีของ dragonball นะครับจากที่การ์ตูน dragonball นั้นกลายเป็นตำนานที่เด็กสมัยใหม่นั้นอาจจะไม่รู้จักนะครับกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งนะครับและประสบผลสำเร็จสูงมากๆเลยนะครับสำหรับซีรีส์ dragonball ที่กลับมาฉายใหม่มาต่อที่อันดับที่หกสำหรับการกลับมานะครับของทรังอนาคตน่าจะเรียกได้ว่านะครับทรังอนาคตเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยสำหรับแฟนคลับ dragonball นะครับและหลายคนก็ไม่คาดคิดแหละครับว่าอาจารย์โทริยาม่านั้นนะครับจะกล้านำตัวละครตัวนี้กลับมาแต่ปรากฏว่าการกลับมาของทรังอนาคตในครั้งนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จสูงมากๆเลยนะครับการเอาของเก่ากลับมาขายใหม่แต่ดีกว่าเดิมเยอะด้วยเพราะว่านะครับเป็นการปรากฏตัวขึ้นนะครับของโคตรตัวร้ายอย่างโกคูแบล็กนะครับเรื่องราวของทรังอนาคตที่เป็นการเคลียร์ mission ของทรังอนาคตไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับพวกเราได้รู้ว่าอนาคตของเขาเป็นอย่างไรต่อจากนี้ไปนะครับเขาจะไปใช้ชีวิตอย่างไรต่อนะครับก็เหมือนเป็นการจบไปนะครับสำหรับเรื่องราวของทรังอนาคตและก็เป็นการเปิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งในเรื่อง dragonball นะครับแบบสมบูรณ์แบบด้วยทำให้พวกเราได้เห็นแหละครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเวลาได้นะหากแบบว่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับกับอีกไทม์ไลน์หนึ่งเป็นสิ่งที่ผิดมากๆในจักรวาล dragonball มาต่อที่อันดับที่ห้านะครับสำหรับการเปิดโลกนะครับว่ามีเหล่าเทพเทวดาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยแน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆมันก็มีแพรมๆมาแล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องเทพนะครับที่อยู่ใน dragonball นะครับก็คือไคโอชินอะไรประมาณแบบเนี้ยแต่นะครับไอไคโอชินเนี่ยมันดูด้อยไปเลยเมื่อไปเจอนะครับเทพทำลายล้างแล้วหนึ่งหรือนะครับทางด้านของเทวดาอย่างวิสนะครับไดไคโอชินเซนโออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นจักรวาลนะครับที่มันดูใหญ่มากๆเลยจากที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่าพวกโกคูนั้นมันใหญ่ครับจักรวาลใช่ไหมแข็งแกร่งมากที่สุดแต่ปรากฏว่ามันมีคนที่เหนือไปกว่าโกคูนะครับหลายพันเท่าเลยต่อให้โกคูนั้นฝึกฝนมากแค่ไหนนะครับก็ไม่สามารถเหนือไปกว่าเขาพวกนี้ได้จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญทำให้จักรวาล dragonball นั้นเปิดมากยิ่งขึ้นและเนื้อเรื่องนั้นสามารถดำเนินต่อไปได้นะครับอย่างไกล มากๆด้วยความสามารถต่างๆนะครับของตัวละครในเรื่องนะครับที่มันทวีคูณมากขึ้นไปอีกต่อให้โกคูนั้นอัปเกรดมามากแค่ไหนนะครับแต่ก็ยังไม่สูงที่สุดนะครับในจักรวาลดราก้อนบอลเสียทีมาต่อที่อันดับที่สี่นะครับสำหรับการฟิวชั่นกันในเรื่องดราก้อนบอลนะครับจริงๆแล้วมันมีการฟิวชั่นกันหลายครั้งใช่ไหมแต่ถ้าผมแบบว่าการฟิวชั่นไหนนะครับที่ฟินแฟนคลับดราก้อนบอลมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นการฟิวชั่นกันครั้งแรกของโกคูกับเบจิต้าจนก่อกำเนิดนะครับเป็นเบจิโต้มานะครับเพราะแน่นอนไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าตัวละครอย่างโกคูกับเบจิต้านั้นจะฟิวชั่นกันและเงื่อนไขในตอนนั้นนะครับที่มีการบอกมาแบบว่าถ้าฟิวกันแล้วเนี่ยไม่สามารถแยกออกจากกันได้ยิ่งทำให้มันรู้สึกตื่นเต้นไปอีกเฮ้ยสองคนนี้จะรวมร่างกันจริงเหรอรวมกันแล้วและมันไม่สามารถออกมาได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ท้ายที่สุดก็ออกมาได้นะแต่ก็เป็นแบบว่าภาพประทับใจแฟนคลับดราก้อนบอลมาอย่างยาวนานนะครับและนะครับตัวละครเบจิโต้เนี่ยมันก็กลายเป็นแบบว่าตัวละครหลักๆเลยนะถ้าใครเล่นเกมก็ต้องหยิบตัวนี้มาเพราะว่ามันเก่งมันเทพมันเหมือนเป็นภาพจำนะครับเรื่องราวการฟิวชั่นของตัวละครเล่นเอาโกเทงคูดนะครับหมองไปเลยล่ะเมื่อเจอนะครับการฟิวชั่นกันของเบจิโต้นะครับต่อให้มีโกจิต้ามาในภายหลังแต่ผมว่าความพีคหรือการเปลี่ยนแปลงดราก้อนบอลไปตลอดกาลนั้นก็ยังไม่ได้เทียบเท่านะครับการฟิวชั่นกันนะครับของเบจิโต้มาต่อที่อันดับที่สามนะครับการแปลงร่างของโกคูร่าง Ultra Instinct นะครับถ้าพูดถึงนะครับในยุคสมัยใหม่ร่างไหนของโกคูที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับและเกิดกระแส fever มากๆเลยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับโกคูร่าง Ultra Instinct ร่างหัวเงินนะครับพลังนะครับที่ได้มานะครับในระดับเทวดาคือเป็นเทคนิคเทวดาซึ่งแน่นอนนะครับในช่วงที่มีอนิเมะมาในตอนนั้นโอ้โหเป็นอะไรที่มันพีคมากๆว้าวมากๆเกิดกระแสไปทั่วโลกเลยนะครับกับร่างใหม่โกคูนะครับที่ต่อให้ใครต่อยมาเตะมาก็ไม่สามารถโจมตีโดนเพราะว่าการหลบหลีกแบบดิจิตอลนะครับตามสไตล์ Ultra Instinct นะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆและร่างนี้ของโกคูที่ถึงแม้จะมีเพียงแค่การเปลี่ยนสีผมเท่านั้นนะครับแต่มันก็ดูเท่สุดเลยนะครับกับออร่าความสามารถของเขาและก็เป็นส่วนสำคัญด้วยนะที่ทำให้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับว่าเฮ้ยโกคูที่เป็นมนุษย์เนี่ยจริงๆไม่ใช่มนุษย์หรอกเป็นชาวไซย่าเนี่ยสามารถมีพลังนะครับความสามารถฝึกฝนไประดับเทพเทวดาได้มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยสำหรับเรื่องดราก้อนบอลมาต่อที่อันดับที่สองนะครับการแปลงร่าง super ไซย่าขั้นที่สองของโกฮังนะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นยังจำภาพได้ดีที่โกฮังนั้นเป็น super ไซย่าขั้นที่สองนะครับแล้วก็ปล่อยพลังคลื่นเต่านะครับจัดการเซลล์ซึ่งถือได้ว่าเป็นฉากในตำนานสุดๆเลยนะครับกับการที่เขานั้นเป็น super ไซย่าขั้นที่สองต่อสู้กับเซลล์นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับมันเหมือนเป็นไอคอนของโกฮังไปเลยมีช่วงหนึ่งโกฮังนั้นนะครับได้รับความนิยมสูงยิ่งกว่าพ่อของตนเองอีกนะครับจากการที่เขานั้นได้เป็น super ไซย่าขั้นที่สองด้วยความสามารถที่มันสุดแข็งแกร่งของเขานะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงดราก้อนบอลไปอีกหนึ่งช็อตเลยที่ตลอดกาลเพราะทำให้การ์ตูนเรื่องนี้นะครับขึ้นหิ้งไปเลยนะครับคือจากภาคฟรีเซอร์ว่าขึ้นหิ้งไปแล้วมาเจอภาคนี้ไปนะครับภาคเซลเนี่ยในศึกเซลเกมนะครับเจอสิ่งนี้เข้าไปเหมือนเป็นการตบฉากไปเลยว่านี่แหละคือดราก้อนบอลนะครับสุดยอดการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับการต่อสู้ที่ดีที่สุดในยุค เก้ ก้าสิบ มาที่อันดับที่หนึ่งผมว่าเดาไม่ยากนะครับคือการที่โกคูนั้นแปลงร่างเป็น super ไซย่าเรียกได้ว่านะครับ super ไซย่าขั้นที่หนึ่งนั้นยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ตรึงตาตรึงใจแฟนคลับดราก้อนบอลมาโดยตลอดกาลเพราะถึงแม้ว่านะครับจะมีแปลงร่างไปร่างไหนก็แล้วแต่นะครับแต่อันไหนที่อยู่ในใจแฟนคลับดราก้อนบอลมากที่สุดก็คือ super ไซย่าขั้นที่หนึ่งนี่แหละกับการที่เขานั้นสามารถแปลงร่างได้จากการที่คูริลินตายไปใช่ไหมพี่แกก็แปลงร่างมาเลยและต่อสู้อย่างดุเดือดเกิดฉากการต่อสู้อะไรต่างๆห้านาทีในตำนานนะครับที่แฟนคลับดราก้อนบอลหลายคนนั้นต่างว้าวนะครับและชื่นชอบสุดๆเลยนะครับและยกให้ภาคฟรีเซอร์เป็นภาคที่ดีที่สุดด้วยนะสำหรับแฟนคลับดราก้อนบอลหลายคนและร่าง super ไซย่าขั้นที่หนึ่งนั้นนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร่างนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับโลกการ์ตูนไปตลอดกาลด้วยนะไม่ใช่แค่ดราก้อนบอลเท่านั้นนะครับการ์ตูนหลายเรื่องเลยนะครับก็ได้ inspire นะครับมาจากการแปลง super ไซย่าแบบนี้แหละในการเปลี่ยนตัวพระเอกนะครับให้มันเทพเวอร์วังอลังการสุดๆในเรื่องก็ทั้งหมดนี้เป็น สิบ อันดับละกันที่ผมทำการจัดมานะครับสำหรับ สิบ การเปลี่ยนแปลงนะครับที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงดราก้อนบอลไปตลอดกาลเลยและเพื่อนๆคิดว่านะครับควรใส่อันไหนเพิ่มขึ้นมานะครับหรืออันไหนที่ถอดออกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เพราะแต่ละคนนั้นก็มีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ